ค่ะพบกับอ้อยชาแนลนะคะ วิถีลูกทุ่งค่ะ วันนี้นะคะ เปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะคะ วันนี้เรามาที่ที่ไหนคะสถานที่อ้าวหาหาคนไม่เจอโอ้ยหาคนไม่เจอ
โค้งเรียบร้อยแล้ว
โอ้
No
เต็นท์นี้นะคะ เต็นท์นี้นอนกันสี่คนนะคะดูค่ะ
ป้าทำร้าย ป้าทำร้ายลำโพงพี่เขาอ่ะ
โอ้ย ใครทำอ่ะ อร่อยนะเนี่ยน้ำโค้ก <laughs> เดี๋ยวป้าไปเอาให้ใหม่นะคะ นี่คือผลงานของดิฉันเองค่ะ คือมือส้มตำมือทองของเรานะคะ อันนี้คือพริกที่จะตำส้มตำนะ
เอาตำไปหน่อยนะตับวัดเจาะได้นี่
แล้ว
ตำมาเจาะได้นี่
<laughs> เอาที่สบายใจ
บางผุนเขาสร้างเอาเพชรเพชรเพชรญี่ปุ่น
โอ้ย
อ้าวพี่อ้อมโอ้เจอแล้วเจอแล้ว ใส่บักพริกนี้ด้วยก่อนกลัวไม่เผ็ด
แบบอนาถเลยนะคะ ดูสิยังไม่พอค่ะยังค่ะยังค่ะ
ว่าเผ็ดดอก
ยังค่ะ นี่คือทำส้มตำค่ะ ไม่ใช่แจ่วปลาร้าอะไรนะคะ ดูดีนะที่เป็นครกไม้
กี้เขากี้เขา กี้ใครกี้เขา
ถ้าเป็นครก ครกหินแล้วก็ค่ะ
เป็นยังคะ
แตก <laughs> ตรงนี้ดีกว่า โอ้ยทำกับข้าวมาให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จสรรพค่ะ พร้อมมากเลยค่ะคลิปนี้ นี่คือแม่ครัวหัวป่าค่ะ
เย็นมากต้องหักเมื่อมันเย็น
โอ้ยต้มไก่ด้วย บรรยากาศ สาวๆค่ะ จะซ้อมเต้นกัน ฝ่ายเครื่องเสียงก็มา ฝ่ายอาหารการกิน เอาค่ะเสร็จแล้วค่ะมาดูกันค่ะ
พี่ว่ามือตักไปน้องแล้วเนี่ยค่ะ บ่เผ็ดเลย
ชุดชาติ เอาเหรอคะอันนี้คือสไป <laughs> จะลงจะลงยูทูบเบอร์นะคะ <laughs> เอาซ่อนไว้ดีๆนะคะ ซ้อมค่ะซ้อมค่ะ ท่านี้ท่านี้ท่าท่า ท่านี้ด้วยค่ะท่านี้ด้วย <laughs> โอ้ยผิวมากค่ะผิวมาก อันนี้คือการซ้อมเฉยๆนะคะซ้อม
อันนี้คือการซ้อมด้วยครับเด้ออันนี้คือการซ้อมซ้อมใหญ่ว่าท่านเดี๋ยวรับประทานอยู่
อันนี้ไอ้โอ้ยประธานมาตั้งนานแล้วค่ะนี่ประธานค่ะ
ท่านประธานไม่ใช่ท่านประธานอยู่นู่น
เหรอไหนประธานคนไหน โอ้ประธานทางคุณมุกคุมือค่ะ
ขาขามันไม่ดี
อย่าอย่าลงได้อยู่ไม่ลงหรอกค่ะ เราร้องมาครับกันโดไหม
สักครู่นะครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเซตการแสดงแป๊บหนึ่ง
เอา
เพลงอะไรนะลูก
แล้วเอานั้นไปบังงั้น
โมคี ใช่ไหมคะ
มันบังค่ะมันบังค่ะเอานี้ออกหน่อยค่ะมันบังค่ะ
เมาคีเมาคีเมา
หันหน้ามาทางนี้ก็ได้ค่ะ
หมาเต้นสวยมากเลยเต้นสวยมากเลย เอฟ ซี ของใส่หมวกกันน็อกเต้นค่ะ
เย็บนั่นช่วยเขา